แล้วกูบอกมันได้ปะแล้วพรุ่งนี้มาเอาคอมเอาพวงมาลัยมากราบกูด้วยนะ อย่างเงี้ย
มันไม่มาแหละเฮียมึงบอกมึงเอาคอมกูไปเถอะ เฮีย
เอ้าทำไมอ่ะ กูผิดอะไรอ่ะไอ้เหี้ยก็เอาพวงมาลัยมากราบกูด้วยสิมันไปกราบแม่มึงด้วยนะตอแหลแม่มึงต้องกี่รอบ เฮ้ยอัดคลิปไปด้วยเหรอกูจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมึงตลอดไป
ไม่เหนื่อยใช่ไหมตอนนี้เหลือแต่ความแค้น
ใช่
กูค้าง เฮีย
กูแค้นกูไม่เหนื่อยอ่ะเหมือนเป็นที่รองรับอารมณ์ไปเลยต่อไปเนี้ยมันจะเป็นที่รองรับอารมณ์กูของจริงละ
เฮียสงสารนะ สงสาร
มึงสงสารมันทำไมมึงดูสิ่งที่มันทำกับกูใครน่าสงสารกว่ากันเฮียมีโลกสองใบแบบเนี้ย เอาอะไรมากอ่ะก็นี่ไงหนักใจจากกูก็ไปซับน้ำตากับคนนั้นไงอีควายเหี้ยอยากจะพิมพ์ว่าอีควายอีควายอีควายไปรัวๆแต่ระวังหน่อย กูจะตามไปยันเพชรอ่ะกูพูดเลยเฮียวันศุกร์มึงมากูเกาะมึงไปแน่มึงเจอกูด่าตลอดทางแน่ๆแล้วกูจะเริ่มด่าแต่ขึ้นทางด่วน กูจะไม่ช่วยมันถือของกูจะไม่ทำอะไรเฮียอะไรทั้งนั้นถ้ามันเอากูไปด้วย
จะให้มันล้างจานด้วย
ล้างจานเก็บห้องให้กูเอาผ้าใช่กูจะผ้าไปซักกูจะอ้างว่ากูอ่ะจะเอาผ้าไปซัก กูบอกว่าขอไปเพชรด้วยอาทิตย์นี้จะเอาผ้าไปซักแล้วก็พาไปถ่ายรูปวันเกิดด้วยแล้วมึงจะไปไหนก็ไปหลังจากเนี้ย
เฮีย
กูจะแอบเล่นโทรศัพท์มันแล้วกูก็จะทักหาผู้หญิงทั้งหมดบอกว่ามีเมียแล้วครับ มีเมียแล้วค่ะเป็นใครหรอคะนี่เมียค่ะมีอะไรเด้งมาแบบนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวมึงได้เป็นเมียจริงนะไอ้เหี้ย
กล้ากลับมาหรอกลับมาก็โดนกูฆ่าตายอยู่ดี
ตายแล้วตายอีกด้วยกูดูทรงแล้ว แม่งแบบ ตายหาลงหลุมไปมึงยังขุดขึ้นมาแบบเคาะกะโหลกไปสะกดวิญญาณอย่างอะ
ตายทั้งเป็น
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะไอ้เหี้ย
อยากจะรู้เหมือนกันถ้ามาตอบแชทกูจะตอบแบบดีๆไหมแบบน้อยอย่างนั้นน้อยอย่างนี้น้อยที่อะไรกูจะพิมพ์อย่างนี้เลย คนอย่างมึงไม่ต้องเอาคำพูดดีๆมาพูดกับกูหรอกมันต่ำไปหมดละตั้งแต่สันดานอะ นี่น้อยเห็นคลิปนี้น่าจะร้องไห้อยู่
แล้วมึงแคร์ด้วยเหรอแคร์ปะล่ะอีดอกเออจริงนะกูเชื่อว่าถ้าสมมติมันบอกมึงตรงๆว่าเออเนี่ยตอนนี้มีคนนี้อยู่นะมึงจะไม่โกรธเท่านี้
<laughs> ไม่อะ ประเด็นอะคือมันมีโลกสองใบมาบอกกูตอนไหนมันก็โดนตอนนั้นอยู่ดี
โอ้ยสัสกูเหนื่อยอ่ะกูขอไม่เจอคนแบบมึงได้ไหม ไอ้เหี้ย
อย่างน้อยแคปแชทที่คุยกับอีผู้หญิงคนนั้นให้กูดูอีผู้หญิงคนนั้นบอกว่าสงสารก็แต่วุ้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วถูกดึงเข้ามา ใช่คนสงสารกูไอ้เหี้ย เพราะกูไม่รู้เหี้ยอะไรกับพวกมึงเลยพวกมึงไปตีกันแย่งผัวแย่งเมียอะไรกันกูไม่เคยรู้กับพวกมึงแต่พวกมึงเลือกที่จะแล้วอีเหี้ยน้อยสึกดึงกูเข้าไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ กูพิมพ์ไปด้วยดีกว่า
อืม
<laughs> ก็จริงอ่ะ
มึงว่ามันรับเรื่องมันเผลอๆแม่งบล็อกแชทมึงนะ
มึงก็บล็อกดิกูตามยันบ้านนะ
<laughs>
กูคอมเมนต์ทุกโพสต์อะเอาสิ ตอบแชทหน่อยจ้ะอีธาดาเคยโดนนะจ๊ะ อีธาดาโดนบอกว่ากูไปเม้นโพสต์มันว่าตอบแชทหน่อยจ้ะสุดหล่อ
แล้วหล่อไหม
ไม่อะ
<laughs>
อยากจะพิมพ์อะไรไปอีกดีวะ แล้วมึงจำใส่หัวสมองมึงไว้ด้วยนะเดี๋ยวคิดก่อน
มึงจำใส่หัวสมองหัวเกรียนๆล้นๆของมึง <laughs>
<laughs> มึงจำใส่หัวสมองเกรียนๆของมึงไว้ด้วยนะว่ามึงไม่ควรทำแบบนี้กับใครแล้วเรื่องของพวกมึงอะถ้าพวกมึงมีปัญหากันอยู่แล้วมึงไม่ควรดึงกูเข้าไปตั้งแต่แรกอีควายอย่างเงี้ย เหี้ยเพื่อนกูไปจดทะเบียนกับผัวที่เพิ่งเจอกันที่เพิ่งคบกันได้3 เดือน มันไม่ได้
แล้วมึงจะรอเหี้ยอะไรนานอ่ะ
มึงจดทะเบียนเลยนะ
เออ
คุยกันพร้อมที่กูคุยกับน้อยอะ
ก็กูยังอยากจดกับอีอูเลยแม่งมากดรักสตอรี่กูเนี่ย
มึงแล้วมันจดกันจริงอะกูจับอีน้อยจดทะเบียนมั้ง <laughs> ไปเพชรแล้วกูบอกน้อยพาไปจดทะเบียนเลยนะ
วุ้นมีมรดกจะมอบให้น้อย จดปุ๊บฟ้องชู้ยับอ่ะ
เขาได้ ถึงปะ ได้ปะ มึงว่ามันตรงไปได้ปะถ้าตรงไปได้ก็ตรงอะตลาดด้วย มึงเดินเล่นไหม กูอยากจดทะเบียนมากแต่ดีน้อยอะ
ไม่ได้รักกันนะ
<laughs> กูแค้น